สวัสดีค่ะ มาพบกับ Archii Channel อีกแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะชีจะสอนเพื่อนๆดาวน์โหลด TikTok จีน ลงเครื่อง Android ค่ะ และเครื่องมือถือที่ชีจะใช้วันนี้นะคะ ก็จะเป็นหัวเว่ยนะคะ ชีจำชื่อรุ่นมันไม่ได้แล้วอะแต่ก็ใช้ระบบปฏิบัติการ Android นะคะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่อยากจะเข้าไปส่องหนุ่มๆสาวๆคนจีนนะคะ อยากจะเล่น TikTok จีนเนี่ย เดี๋ยวเราลองมาโหลดพร้อมๆกันเลยนะคะ ซึ่งวิธีการของมันนะคะง่ายมากๆเลย เดี๋ยวเราลองไปทำพร้อมๆกันดูเลยนะคะ อ่าก่อนอื่นนะคะชีก็อยากจะให้ทุกๆคนนะคะ เข้าไปที่แอปพลิเคชัน Google Chrome ที่อยู่ในมือถือเราก่อนนะคะ อันดับแรก เสร็จแล้วเราก็จะต้องมา search หาชื่อ TikTok จีนนะคะ ซึ่งมันจะต้องพิมพ์ภาษาจีน ถ้าหากว่าเครื่องใครเนี่ยที่ยังไม่ได้ลงภาษาจีนไว้นะคะ สามารถ Copy ชื่อแอปนะคะ ที่เชียร์ทิ้งไว้ข้างล่างคลิปอะ Copy แล้วไปวางได้เลยนะ มันชื่อว่า 抖音短视频 นะคะ อ่ะ พอดีว่าในมือถือของชีมันเปลี่ยนเป็นภาษาจีนแล้ว เสร็จแล้วเราก็กด search หานะคะ พอกดพอ search หาปุ๊บนะคะ อันแรกที่ขึ้นมาเป็น Google Play นะคะ มันจะเป็น TikTok แบบ Worldwide นะคะ ซึ่งไม่ใช่ TikTok ที่อยู่ในประเทศจีน หรือที่อยู่ใน China Mainland นะคะ ที่เราจะโหลดจริงๆอะ่ะ อยู่ใน ดับเบิลยู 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 ดอท โตยิน ดอท คอม ซึ่งเป็นลิงก์อันที่สองนะคะ พอเราเจออันนี้เราก็กดเข้าไปเลยค่ะ พอกดเข้าไปแล้วนะคะ แล้วก็รอสักแป๊บหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ คือด้านล่างเวลาเราปัดขึ้นมา มันจะมีขึ้นมาถามว่าคุณต้องการดาวน์โหลดตึ๊ดตึ๊ดนี้ไหม เราก็กดดาวน์โหลดนะคะ จากนั้นเราก็กดเปิดเลย เขาถามว่าคุณต้องการจะติดตั้งแอปพลิเคชันนี้หรือไม่นะคะ เราก็กดติดตั้ง เสร็จแล้วเราก็รอเขาติดตั้งสักครู่นะคะ คือมันอาจจะใช้เวลานานนิดนึงนะคะ เรารอสักแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวก็จะได้ละค่ะ นี่ เสร็จแล้วเขาก็จะขึ้นมาว่าติดตั้งแอปพลิเคชันเสร็จแล้วนะคะ เราก็กดที่เปิดเพื่อทดลองใช้นะคะ เดี๋ยวขอเบาเสียงนิดนึงนะคะ หลังจากนั้นมันก็จะมีข้อความแจ้งเตือนต่างๆนะคะ เราก็สามารถกดเลือกใช้ตามที่เราต้องการได้เลยนะคะ อย่างเครื่องนี้อ่ะ เราก็เปิดใช้งาน เนี่ยค่ะ มันก็จะมีรายละเอียดต่างๆ เดี๋ยวเราค่อยไปทำทีหลังก็ได้ เนี่ยค่ะ เขาก็จะมีสอน สอนเราเล่น TikTok นี่ เห็นไหมนะคะ ทำง่ายไหม ตอนนี้ได้แล้วนะคะ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วบนมือถือเรานะคะ เสร็จแล้วถ้าเราจะมาเล่น คือมันคล้ายๆกับ TikTok ไทยเลยนะคะ ถ้าหากว่าใครเคยเล่น TikTok ของเอ่อ Worldwide นะคะ ของไทยเนี่ย เราก็จะรู้แล้วว่ามันเล่นยังไง ซึ่งมันไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ค่ะ ถ้าหากว่าอ่านภาษาจีนได้บ้างนะคะ ก็จะดีนะคะ <laughs> อย่างถ้าเรามากดที่ฉันนะคะ หรือข้อมูลส่วนตัวของเราอะค่ะ คือเขาอาจจะให้เราล็อกอินโดยใช้เบอร์โทรศัพท์นะคะ เราก็ใช้เบอร์โทรศัพท์ที่ไทยนะคะ เพื่อที่จะให้เขาอะยืนยันส่ง เอส เอ็ม เอส มาที่เราได้ อันนี้ชีก็จะไม่ขอ ลงทะเบียนให้ดูนะคะ เอาเป็นว่าชีสอนวิธีการติดตั้งลงในมือถือแล้ว หลังจากนั้นน้องๆหรือว่าเพื่อนๆนะคะ ก็ไปลงสมัครไป regis เองนะคะ ซึ่งไม่ยากแล้วนะตอนนี้ ก็คือหลังจากนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าลงเบอร์โทรไปเสร็จแล้วเขาส่ง เอส เอ็ม เอส กลับมานะคะ แล้วก็ใส่ตัวเลขนะคะ รหัส โอ ที พี ยืนยันเข้าไปเสร็จแล้วอย่างเงี้ยก็เล่นได้ละ ซึ่งไม่ยากเลย โอเคสำหรับการสอนวิธีการติดตั้ง TikTok จีนนะคะ ลงในเครื่อง Android ก็มีประมาณนี้นะคะ ถ้าหากว่าใครมีคำถามอะไรอยากจะถามนะคะ ก็สามารถทิ้งคำถามไว้ใต้คลิปได้ค่ะ แล้วเดี๋ยวชีจะมาตอบทีหลังให้นะคะ แล้วถ้าหากว่าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามชีเป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บาย